สวัสดีครับ ผมนายณัฐพรรดิ์ สิงห์ครุปนะครับ อยู่ห้องม.5/10 เลขที่12 วันนี้จะมาพูดถึงวิวัฒนาการของศาสนา ไม่ว่ายุคสมัยใดยุคสมัยหนึ่ง มนุษย์ก็ต่างต้องการใช้ชีวิตให้มีความสุข และความปลอดภัยและมีชีวิตยืนยาว จะทำอะไรทุกอย่างก็เพื่อจุดหมายดังกล่าวนี้ อันเป็นที่มาของการนับถือศาสนา โดยวิทยาการนี้ มีดังนี้ 1. วิญญาณนิยม มนุษย์สมัยบรรพบุรุษยังมีประสบการณ์ใช้ชีวิตน้อย ยังไม่เจริญด้วยวิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยีจึงคิด และเชื่อไปตามความรู้ของตน เมื่อเห็นสิ่งต่างๆ เช่น ก้อนหินมีลักษณะแปลกตา หรือมีสีสันพิเศษต่างกว่าปกติ ก็คิดว่าเป็นสิ่งลี้ลับอยู่ภายใน จึงทำให้เกิดสิ่งนั้นๆ แปลกประหลาดไป สิ่งลี้ลับนี้เรียกว่ามานะ หรืออำนาจที่ไม่มีตัวตนแต่มีชีวิตจิตใจ มีพลังพิเศษที่บันดาลให้คุณหรือโทษแก่มนุษย์ได้ จึงเกิดการเคารพนับถือมานะขึ้นมา ระยะนี้เรียกว่า สมัยมานะ ต่อมาจึงเกิดหมอผี ซึ่งเป็นบุคคลอัญเชิญพลังพิเศษของมานะออกมา ใช้ตามจุดประสงค์ต่างๆ ยุคที่หมอผีมีความสำคัญที่สุด เรียกว่าสมัยมายา ต่อมามนุษย์ก็ได้พยายามทำความเข้าใจในเรื่องมานะให้มากขึ้น ก็เกิดความเข้าใจว่ามานะคือวิญญาณนั่นเอง ซึ่งวิญญาณนี้สถิตอยู่ทั่วไป ไม่จำเป็นต้องมีสิ่งแปลกประหลาดเท่านั้น อาจสิงในสัตว์ ในต้นไม้ ภูเขาก็ได้ จึงเกิดนับถือสัตว์ที่ตนเองคิดว่ามีวิญญาณเข้าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ อาจสิงในตัวจระเข้ เต่า แมว สิงโต เป็นต้น นั้นยังนำสัตว์หรือสิ่งที่ตนเองเคารพมาเคารพจนกลายเป็นชนเผ่าที่มีตราสัญลักษณ์ของเผ่าต่างๆ ชาวพื้นเมืองบางเผ่าของประเทศนิวซีแลนด์ก็ได้แกะสลักรูปคนนั่งซ้อนกันเรียกว่ารูปเคารพติกิจ การนำรูปสัตว์หรือรูปแกะมาสลักสัญลักษณ์ประจำเผ่าเรียกว่ารูปเคารพเผ่า ต่อมาธรรมชาตินิยม ต่อมามนุษย์พยายามทำความเข้าใจเรื่องวิญญาณให้ชัดเจนอีกขึ้น ก็ได้มีความเข้าใจว่าวิญญาณอยู่ในความศักดิ์สิทธิ์พิเศษ เกินกว่าวิสัยของมนุษย์จึงเรียกว่าเทวดาหรือพระเทพเจ้า ซึ่งเทพเหล่านั้นได้สิงสถิตอยู่ตามธรรมชาติทั่วไป เช่น พระอาทิตย์ พระจันทร์ พระคงคา และอื่นๆ เช่น ศาสนากรีกโบราณได้นับถือศาสนาพราหมณ์ เป็นต้น นอกจากนั้นก็ยังนับถือผู้ที่ตนเคารพเช่น บิดามารดา บรรพบุรุษ พระมหากษัตริย์ และวีรบุรุษ เมื่อตายไปแล้วจะกลายเป็นเทพเจ้าสิงอยู่ทั่วไปเช่นบ้านเรือน เป็นต้น หรือเรียกว่าเจ้าที่เจ้าทางหรือผีบ้านผีเรือน เทวนิยมในสมัยต่อมามนุษย์บางพวกเกิดคิดว่า พวกเทพเจ้าต่างๆ มีฐานะสูงต่ำตามขั้น อย่างมนุษย์นั้นน่าจะมีเทพเจ้าสูงสุดเหนือเทพเจ้าทั้งหลาย ดุจดั่งราชาเป็นใหญ่กว่าปวงประชา พระองค์มีอำนาจสูงสุด เช่น ทรงสร้างโลกและสรรพสิ่งต่างๆ ตลอดทั้งกำหนดชะตากรรมของมนุษย์ ดูแลความเป็นไปของโลก พวกที่มีความเชื่อดังนี้ยังมีความคิดแตกต่างกันอีก บางคนก็ว่าเทพเจ้าสูงสุดมีหลายองค์ เช่นศาสนาพราหมณ์ ก็เรียกว่าพหุเทวนิยม บางคนก็เห็นว่าเทพเจ้าสูงสุดมีสององค์ คอยทัดเทียมทานอำนาจกัน ฝ่ายหนึ่งสร้างแต่ความที่ดี อีกฝ่ายหนึ่งสร้างแต่สิ่งที่ไม่ดี ดังที่มีสิ่งคู่กันในโลก เช่น ศาสนาโซฮันเตอร์ ก็เรียกว่าทวิเทวนิยม และบางคนก็เชื่อว่าเทพเจ้าสูงสุด หรือมีเทพเจ้าองค์เดียว เช่น พระเจ้าในศาสนาคริสต์และอิสลามเรียกว่าเอกเทวนิยม ต่อมานะครับ อกเทวนิยม กาลต่อมามนุษย์บางคนเริ่มเชื่อว่าเทพเจ้าสูงสุดที่เชื่อกันนั้นไม่มี เป็นเพียงแค่มนุษย์คิดกันเอง เห็นจากการที่ได้ลักษณะต่างๆของเทพเจ้า เปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆ และเพิ่มมากขึ้นทุกที ทั้งนั้นก็เพราะมนุษย์เป็นต้นเหตุ และเคารพในสิ่งที่ตนเองสร้างมา ความจริงทุกสิ่งทุกอย่างเป็นตามปัจจัยจะเกิดขึ้นเพราะปัจจัยหลายอย่างประกอบกันขึ้นมา ดำรงอยู่ด้วยไม่ได้ตนเองสำหรับมนุษย์แล้ว กรรมหรือการกระทำของมนุษย์ต่างหากที่สำคัญ สามารถรณรงค์บันดาลชีวิตให้เป็นอย่างไรก็ได้ ความเชื่ออย่างนี้เรียกว่าอเทวนิยม ขอบคุณครับ